สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมกลับมาพบกับพี่น้องด้วยคำแนะนำในการรับใช้ในการดูแลคนของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมอยากจะมีโอกาสแบ่งปันหัวใจ และจากประสบการณ์ในการรับใช้มาสามสิบกว่าปีนะครับอยากเห็นพี่น้องเกิดผลและเจริญรุ่งเรืองในการทำงานหรือภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับพี่น้องนะครับ คราวที่แล้วผมมีโอกาสได้หนุนใจพี่น้องให้มองสมาชิกที่มาร่วม รับใช้ในคริสตจักรกับเรานั้นว่าเขาเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมา และให้เราทนุถนอมดูแลเขา แบบว่าเขามี คุณค่าและพระเจ้าเห็นคุณค่าของเขาจริงๆอยากให้พี่น้องมอง ด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณเวลามอง สมาชิกที่มาร่วมรับใช้แม้ว่าเขาจะไม่สมบูรณ์หรือเขาอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกับเราก็ตามให้เรามองเขาเป็นของขวัญจากพระเจ้าจริงๆนั่นคือสิ่งที่ผมได้แบ่งปันคราวที่แล้ว และอยากจะ ทบทวนนิดนึงว่า ให้เราหนุนใจพี่น้องเหล่านั้นชนะใจเขาและนำเขาเข้ามาร่วมในทีมของเรานะครับ วันนี้ผมอยากจะหนุนใจต่อ สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตรัสกับผมที่จะให้ข้อแนะนำในการดูแลคริสตจักรและดูแล ลูกของพระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์ นั่นก็คือว่า ให้เราปฏิบัติตามคำสอนในพระคัมภีร์ที่บอกว่า ให้เราช้าในการพูด และให้เราเร็วในการฟัง ในการที่เรารับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็น ผู้รับใช้หรือเป็นผู้นำในระดับไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำสูงสุดนั้น เราจะต้องเป็นคนที่เปิดหูของเรา ฟังความคิดเห็น ฟัง สิ่งที่ พี่น้องมา บอกกับเราหรือมา ระบายให้เราฟังว่าเขาคิดอย่างไร ในเรื่องคริสตจักรในในเรื่องต่างๆในการรับใช้ และเราต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ อย่ารีบผุนผันตัดเขา เขาพูดยังไม่ทันจบเราก็ตัดแล้วไม่ฟังเพราะเราคิดว่า คนเหล่านี้น่ารำคาญมาบ่นให้เราฟังมาพูดจาให้เรา รู้สึกว่ามันรำคาญใจรีบๆพูดเสร็จแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยตั้งใจฟังนะครับ เข้าหูซ้ายออกหูขวา และเรื่องที่เขาพูดเราก็ไม่เข้าใจจริงๆอยากหนุนใจ ผู้นำทุกท่านที่กำลังรับฟังคำแนะนำนี้ว่า ให้ท่านมองตาเขา และฟังด้วยความตั้งใจจริงๆว่าเขามีความรู้สึก กระอักกระอ่วนใจไม่สบายใจเรื่องอะไร ผมไม่ได้บอกว่า พูดถึงว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเกี่ยวกับอย่างอื่นแต่ผมกำลังพูดถึงว่าถ้าเขามีความขัดเคืองใจในคริสตจักรบางเรื่อง เราก็ต้องรับฟังจริงๆแล้วฟังถ้าเราไม่เข้าใจหัวใจเขาจริงๆถามเขาอีกครั้งหนึ่งว่า หมายความว่าอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมดิฉันเข้าใจถูกไหมที่คุณพูดมาอย่างนี้อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งไปซัดกลับอย่าเพิ่งไปยิงเขากลับอะไรเด็ดขาดนะครับฟังเขาดีๆนั่งฟังใจเย็นๆ แล้วก็ ถามคำถามตอบกลับไปบอกว่าถามคำถามกลับไปบอกว่า เนี่ย ที่ผมเข้าใจอย่างเงี้ยถูกไหม แล้วพอเข้าใจถูก และ สิ่งที่เขาพูดมาเรารู้ว่าต้องปรับปรุง เราก็ถ่อมใจ และยอมรับว่าเออจริงนะ เรื่องนี้ต้องปรับปรุงเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไปช่วย ดูแลจัดการให้ หรือว่าถ้าเขาอาจจะไม่ได้ผิดแต่ หมายความว่าถ้าเขาเข้าใจผิดผมพูดผิดไปถ้าเขาเข้าใจผิด เราทำสิ่งที่ถูกอยู่แล้วแล้วเขาเข้าใจผิดเราก็อธิบายแก้ไขให้เขาเข้าใจใหม่ แต่ว่าผู้นำที่ดีนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ฟังคนอื่น และอย่าพูดเร็วเกินไปอย่าตัดบท อย่าเถียงกลับใจเย็นๆฟังให้เข้าใจ รับฟังความคิดเห็นของ คนในทีมของเรา สมาชิกของเราเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราทุกคนเนี่ยมีตาบอดบางเรื่อง เรามีของประทานจำกัด เรามีพื้นฐานไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีพื้นฐาน หรือมีของประทานเป็นนักบริหารบางคนอาจจะมีของประทานแห่งความเมตตากรุณา ดังนั้นคนที่มีของประทานแห่งความเมตตากรุณาอาจจะไม่เห็นจุดอ่อนบางเรื่องในคริสตจักรจุดโหว่บางเรื่อง แต่สมาชิกบางท่านนั้นเขาเห็นและเขาหวังดีมาคุยกับเรา ว่าเรื่องนี้ควรจะปรับปรุงแก้ไข เราควรจะวางตัวเป็นผู้รับใช้ ที่จะฟังความเห็นของเขาและอธิษฐาน ถ่อมใจ รับฟัง และนำไปปรับปรุงถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ เราก็หาคนมาช่วยเปลี่ยนเรื่องนั้น และฟังเขาและพยายามที่จะเสริมสร้าง ไม่ใช่ตัดบททำลายแล้วก็บอกว่าอย่ามาพูดอีกรำคาญตัดบทเขา เรื่องกำลังใจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการรับใช้ เพราะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่ในคริสตจักรหรือรวมถึงท่านเองบางคนก็รับใช้โดยไม่ได้ผลประโยชน์จากคริสตจักร รับใช้โดยไม่ได้เงินทองไม่ได้ชื่อเสียงอะไร และ ดังนั้นขวัญกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ในฐานะที่ผมเป็นสบใหญ่ในคริสตจักร New Hope ผมกับอาจารย์ดานั้น มีนโยบายจริงๆว่า เราต้องสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทีมคนที่รับใช้กับเรา เพราะถ้าเขาท้อใจเขาก็จะเลิกลายกธงขาวล้างมือแล้วบอกเลิกทำแล้วถ้าทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดโบสถ์ก็ดำเนินต่อไปไม่ได้เพราะเราทำเองคนเดียวไม่ได้เราต้องการทีมคนที่อยู่ในคริสตจักรช่วยเราเรื่องนู้นเรื่องนี้เปลี่ยนผ้าอ้อมจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ทำเสียงอัดคำสอน เปิด โปรเจคเตอร์ ฉาย แผ่นใสอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราต้องการทุกคนมาร่วมมือกันดังนั้นเราจะต้องให้ขวัญกำลังใจเมื่อเขาทำดีก็ชมเขา ถ้าเขาทำพลาดก็ไปคุยกับเขาส่วนตัวดีๆเบาๆนิ่มๆว่าเออปรับปรุงอย่างนี้นะถ้าเขามีเรื่องอึดอัดใจ เราก็ฟังเขาแล้วบอกอืมจริงนะ นี่คุณพูดถูกนะเรื่องนี้ว่ามันไม่ดีต้องปรับปรุงเราจะทำยังไงดีล่ะไหนคุณช่วยคิดหน่อยหาใครมาช่วยดีไหมปรับปรุงเรื่องนั้นดีไหมเราต้องแบบรับฟังความเห็นของคนอย่าตัดเขาอย่า คิดว่าเรารู้หมดทุกอย่างเราไม่รู้หมดทุกอย่างหรอกครับเราต้องพึ่งพาพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับวันนี้ ผมอยากจะ พูดเข้าไปในหัวใจพี่น้องจริงว่า เร็วในการฟังและช้าในการพูดรับฟังความคิดเห็นของคนและถ้ารู้ว่ามันต้องปรับปรุงจริงๆและเราก็ผิดจริงๆโบสถ์ทำผิดจริงๆก็บอกขอโทษเราจะหาทางปรับปรุง อันหนึ่งที่สำคัญมากที่เป็นผู้นำก็คือเราต้องรักษาคำสัญญา ถ้าเราบอกว่าจะทำอะไรจะปรับปรุงอะไรเราต้องจดลงไปและไปทำ ไม่ใช่พูดไปแล้วก็ไม่ทำ อันนี้แหละครับจะทำให้สมาชิกสูญเสียความนับถือ ที่หลังเราเทศเขาก็จะไม่ฟังเราสั่งอะไรเขาก็จะไม่ทำ เราพูดอะไรเขาก็จะคิดว่าอ๋อเดี๋ยวอาจารย์ก็ลืมอีกละ อาจารย์ก็ ไม่รักษาคำพูดอ่ะ ในที่สุดสมาชิกก็จะออกจากโบสถ์เพราะเขานับถือเราไม่ได้ เพราะเขาไม่เห็นว่าเราเป็นคนแห่งสัจจะพูดและไม่ทำเราต้องเป็นคนประเภทนั้นผมกับอาจารย์ดานะครับมีพี่น้องมาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างบางทีผมเทศยาวไป เขาก็ มาคุยกับผมเตือนผมว่าเนี่ยยาวไปเด็กออกจากห้องพ่อแม่ยังนั่งอยู่ใน ห้องประชุมแล้วจะทำยังไงผมก็บอกอืมจริงนะ เช้าวันอาทิตย์เนี่ย ผมก็ยอมรับฟังเออจริงผมเทศยาวไปผมบอกต่อไปนี้ผมสัญญาพยายามจะเลิกตรงเวลาแล้วก็ถ้าเทศไม่จบก็ไปเทศอาทิตย์หน้าแล้วผมก็ทำอย่างนั้นจริงๆตั้งแต่วันนั้นผมก็ยอมรับผิดขอโทษเขาบอกผมผิดผมไม่ได้ดูเวลาอย่างเงี้ยผู้นำที่ยอมรับผิดผู้นำที่ยอมปรับปรุงจะเป็นที่นับถือของผู้ตาม และเขาจะมีขวัญกำลังใจแล้วเขาจะรับใช้จนวันตายเขาจะยอม อาบเหงื่อต่างน้ำยอมอดข้าวกับเราอดนอนกับเราเขาจะยอมทุ่มเทชีวิตเพราะเขาเห็นว่าผู้นำของเขานั้นเป็นคนถ่อมใจและยอมเชื่อฟังการ ถูกแก้ไข ยอมฟังความเห็นของคนอื่นยอมรับผิดง่ายๆยอมขอโทษง่ายๆ ผมก็ทำอย่างนี้กับลูกของผมผมก็ทำอย่างนี้กับภรรยาของผมถ้าผมทำผิดผมก็ขอโทษและปรับปรุงผมก็ทำอย่างนี้กับสมาชิกในคริสตจักรนะครับวันนี้ขอแนะนำจุดนี้ได้ไหมครับ และเดี๋ยวเราคุยต่อกันคราวหน้ามีเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงกันหลายเรื่องและก็พัฒนาชีวิตในการรับใช้ สรุปวันนี้ก็คือว่าอยากหนุนใจว่าให้เรานั้นฟังความเห็นพี่น้อง อะไรที่เขาถูกเราก็ยอมรับว่าถูกและปรับปรุงรักษาคำพูด อย่าพูดมากอย่าพูดเร็วเกินไปอย่าไปตัดบทอย่าไป ฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียด ฟังดีๆมั่นใจว่าเราเข้าใจเขามองตาเขา และ ถ้า เขากับเราไม่เข้าใจกันพยายามเข้าใจกันให้ได้นะครับอย่าตัดบทและอย่าไล่เขาออกไปโดยที่ ความคิดเห็นของเขานั้นเราไม่รับฟังในที่สุดขวัญกำลังใจจะหมดไปหมดไปและเราจะสูญเสียพี่น้องดีๆที่พระเจ้าส่งมา และพระเจ้าจะทรงเสียพระทัย นะครับนายทุกคนพูดสิครับบอกว่าเร็วในการฟัง และ ช้าในการพูด ข้าพเจ้า จะฟังดีๆและเข้าใจจริงๆว่าเขาพูดว่าอะไร และข้าพเจ้า จะยอมรับผิด ยอมปรับปรุง รักษาคำพูด นั่นแหละคือผู้นำที่ดีที่คนจะนับถือและรับใช้ร่วมกับเราจนถึงวันตายอาเมนไหมครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับและเอาเรื่องนี้ไปปฏิบัติในชีวิต ครับแล้วเราพบกันใหม่ในคำแนะนำ ฉบับหน้านะครับ สวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับ